อ้าวพี่ร้องครับมิตรรักแฟนเพลงครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับเรามีกิจกรรมดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับที่สวนนภาพัฒน์นะครับ อ่าสวนนภาพัฒน์โนนสูงนะครับสวนจัดฟักนะครับนาฟักเรานี่แหละครับ เนาะก็มีหลายฝ่ายเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวด้วยมือจริงๆนะครับ เกี่ยวด้วยมือจริงๆอ้าวนะครับนี่แปลง ข้าวครับอ่าแปลง
ชนิดไหนไม่ได้นะ
ทำกิจกรรมของเรานะครับ
ตอกหน้าหมัดเหรอแบบอะไรก็ได้
ครับวันนี้ สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ครับเราที่สวนนภพัฒน์ครับสวนจานฟักสวนนฟักนะครับ อ่าเราก็ทำกิจกรรมร่วมกันครับดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ อ่า ก็หลายหน่วยงานหลายคนเข้ามาช่วยกันมิตรรักแฟนเพลงเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เข้ามาช่วยเหลือกันทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ อ่าเริ่มแล้วนะครับใครยังไม่มานี่รีบสปีดเลยนะครับ เขาเริ่มแล้วนะครับฝั่งนี้ครับ อ่าข้าวสวยๆครับนี่ มาเด้อครับเด้อมิตรรักแฟนเพลงนะครับ สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับการเกี่ยวข้าวเกี่ยวด้วยเคียวเกี่ยวด้วยมือจริงๆนานๆจะได้เห็นกิจกรรมร่วมไม้ร่วมมือกันแบบนี้นะครับ แปลงนี้ประมาณยี่สิบไร่นะครับ ประมาณยี่สิบไร่คนเกี่ยวประมาณสองร้อยคนก็น่าจะได้คนละสามฟ่อนละมั้ง ใครมาช้าก็ ไม่ได้เกี่ยวเด้อ อ่า วางรวมกันได้เลยครับเป็นฟ่อนเลยนะครับวางรวมกันเป็นฟ่อนก็จะตากแดดไว้ก่อนเนาะค่อยเอาตอกมามัดนะครับมัดเป็นมัดเป็น อ่าเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็เข้าลานสมัยก่อนหาบเข้าลานนะครับ อ่าพอหาบเข้าลานแล้วก็ตีนวดนะครับเพื่อเอาเมล็ดนะครับตีนวดเพื่อเอาเมล็ดนะครับ อ่าช่วยกันนะครับ ระวังเกี่ยวเกี่ยวนิ้วก้อยเด้อ เจ็ดสิบแปดละ หนึ่ง วันละอ่าโอเค มามาเด้อครับเด้อใครช้าหมดก่อนนะครับ ประเพณี แบบนี้มันเกิดขึ้นปีละครั้งแล้วก็ไม่ไม่กี่แห่งในประเทศไทย มันแทบจะสูญหายไปแล้ว
อะไรแบ็ค แบ็คเบอรี่
จะบอกว่าแบล็คเบอร์รี่ครับ
เราเข้าแบ็ค
แบล็คเบอร์รี่มัน
บอกว่า
มันกลายพันธุ์นิดหน่อยครับ
เดี๋ยวปีหน้าจะให้อาจารย์ฟังหาข้าวพันธุ์หอมกัญชามาปลูกอะ
โอ้โห
พัฒนาสายพันธุ์
เออ แล้วก็ข้าวสีชมพูด้วยนะ
ข้าวข้าวพันธุ์หอมกัญชาแต่ว่าก้านแดงนะ
ว้าย
ประเภทกินแล้วมันออกไปไหนกันนะหัวเราะทั้งวันข้าวอารมณ์ดี
ฟักหลาย
ก้านแดง
อ่านะครับ พี่น้องครับตอนนี้น่าจะโอ้โหน่าจะได้ประมาณ พื้นที่มันยี่สิบไร่ได้ประมาณห้าไร่ละไม่ถึงห้านาทีได้ประมาณห้าไร่แล้วครับ อ่ามาเด้อครับ เด้อใครช้าก็
โอ้ยลอยอะไรข้าวมันร่วงลอยอะไรมากินเนี่ย
ไม่ทัน เออมีรอยมีรอยหนูกินเยอะเลยว่ะ
ตอนเราก็แปลงไม่ยาก แล้วก็ปลูกข้าวไว้รอดักหนูขายหนูโลละร้อยข้าวกิโลไม่กี่บาทเอง
ใครบอกหนูโลโล
โลละสองร้อยดิ เก้าเรือ
ร้อยหนึ่งใครจะขาย
เก้าเรืออ๋อก็ขายพิษเดียวกัน
ขายถูกแค่
แต่คนซื้อมันบอกว่าเขาซื้อกิโลละร้อยไปหรอ
โอ้โดนโกหกแล้ว มันมันจะไม่หลงเกี่ยวกระเป๋าเจ้าของบอกเกี่ยวคอนะ หลังจากเกี่ยวก็มารวมฟ่อนแบบนี้ครับแล้วก็เอาตอกมามัดเนาะตอกมามัดเป็นฟ่อนกลมแล้วก็เอาไม้เหลาขาบหาบเข้าลานนะครับนี่สมัยก่อนหาบข้าวผมหาบนานามันยาวครับประมาณสองร้อยเมตรนะหาบข้าว โอ้หลังคดหลังโก่งสมัยก่อน กิจกรรมดีๆครับดำวันแม่เกี่ยววันพ่อครับสวนนภาพัฒน์
ปีนึงนะปกติได้ปีเนี่ย
นะครับของของนาฟักของจานฟักเนาะนะครับ เอ้าฝั่งโน้นมันคือช้าแท้เข้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> โอเคโอเคกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับช่วย ช่วยกันนะครับต้องสืบสาน
ขออนุญาตอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ตามพี่หนุ่ยเชิญค่ะ
นู่นนู่นคนถ่ายอยู่ข้างหลังคนถ่ายอยู่ข้างหลัง
ใจนะ